สวัสดีครับ แฟนเพจเที่ยวอเมริกา วันนี้ก็จะพาไปช้อปปิ้งนะครับที่ซูเปอร์มาร์เก็ตพาไปดูว่าคนที่มาอยู่อเมริกา เขาไปซื้อของกินของใช้ ซูเปอร์มาร์เก็ตกันที่ไหน ต้องบอกว่าซูเปอร์มาร์เก็ตเนี่ยเป็นไซส์กลางนะครับ
ซูเปอร์มาร์เก็ต
ถ้าเทียบกับบ้านเราเนี่ยก็จะเหมือนกับ Tops Supermarket นะครับ ไม่ใช่ Tops Deli หรือเซเว่นนะครับเขาจะมีขนาดใหญ่
เราก็จะมาเดินซูเปอร์มาร์เก็ตกันนะครับ
ซึ่งเมื่อเราเข้าไปด้านในเนี่ย
ซูเปอร์มาร์เก็ตนี้ก็คือ
จะพบว่าเขาจะมีของที่จำเป็นต่อการใช้ชีวิตประจำวันของเรานะครับ
ลา
เป็นของสดของแห้ง แล้วก็ของใช้ในบ้านที่จำเป็นนะครับ แต่เขาจะไม่มีเสื้อผ้านะครับ ถ้าเทียบกับที่ไทยอย่างที่บอกไปก็จะเป็น
ซึ่งซูเปอร์
Lotus Express นะครับ ซึ่งเป็นขนาดกลางหรือ Lotus ตลาดประมาณนี้นะครับ เมื่อเรามาถึงแล้วเราก็จะไป เอารถเข็นกันนะครับ เดี๋ยวจะเข้าไปข้างใน ที่ Ralph เนี่ยเขาจะมีรปภ.อยู่หน้าประตูด้วยนะครับ เนื่องจากว่า
ว่ามีอะไรบ้าง
จะมีคนไร้บ้านเนี่ยเขาจะมา
มาก
ขโมยสินค้า หรือเขาก็จะมีกระเป๋ามาแล้วเขาก็จะหยิบของใส่กระเป๋าไปเลยนะครับ ไม่จ่ายตังค์เขาจะไม่จ่ายตังค์เหมือนขโมยของไปเลยนะครับ ซึ่ง ต้องบอกว่าสาขาที่มาเนี่ยเป็นสาขาที่อยู่ในไทยทาวน์นะครับเวสเทิร์นฮอลลีวูด อยู่ในเมืองลอสแอนเจลิส สำหรับซูเปอร์มาร์เก็ตแบรนด์ Ralph นี่นะครับเขาจะมีอายุ 151 ปีพอดีนะครับ
ก็เยอะนะครับ
ในปีนี้ แล้วก็เขามีอยู่ทั้งหมด 185 สาขาทั่วอเมริกา ตอนนี้ก็เดินผ่านแผนก
โอ้โล
เบเกอรี่
พระราชา
แล้วก็แผนกของสดนะ
นี่ก็เป็น
ซึ่งตรงซ้ายมือเนี่ยจะเป็นพวกกลุ่มทาโก้นะ
บรรดาชีสของเรา
จะมีเหมือนเป็นแฮมครับ แล้วก็เป็น พวกผัก ที่เขาเอาไปกินกับทาโก้อะเราสามารถ make DIY ได้นะ แล้วก็ตรงนี้เป็น เบเกอรี่
เป็น
ซึ่งก็จะเป็น ของที่ปรุงแบบสดใหม่ๆนะ เพราะเขามีแผนกเบเกอรี่ที่อยู่ตรง ขวามือด้วย วันนี้ก็ซื้อครัวซองไป ซึ่งครัวซองเนี่ย1กล่องประมาณ 4 เหรียญ ในตรงนี้ก็จะมีพวกอะโวคาโดซึ่งเป็นพวก ซอสที่เขาไปกินกับทาโก้นะ แล้วก็เดี๋ยวเราเดินไปข้างหน้านี้จะมี โค้กไดเอทนะครับ โค้กไดเอทเขาจะมีเป็นกล่องสีเทา แล้วก็ไอตัว เครื่องดื่มที่เป็น ตัวสไปซ์โคคาโคล่ารสธรรมดาก็มีนะ อันนี้ราคาไม่แพงนะครับ ราคา ไม่แพงย่อมเยา ก็คุ้มกว่าที่เราไปซื้อตามร้านอาหารนะครับ ร้านอาหารเนี่ยเขาจะจำหน่าย กระป๋องหนึ่งอะประมาณ 2 เหรียญ กระป๋องละ 2 เหรียญนะ เป็นเงินไทยก็ประมาณ 70 บาท แต่ถ้าเราซื้อไปตรงนี้ก็ประมาณ
เครื่องดื่ม
เหรียญถูกกว่ากันเกือบครึ่งหนึ่งนะครับ
ซูเปอร์มาร์เก็ต
เดินไปข้างหน้าเนี่ยเขาก็จะเป็นกลุ่มขนมปังนะ ก็จะมีเค้กด้วย
ขนมปังเบเกอรี่
ซึ่งเขาจะทำสดๆใหม่ๆนะ เขาก็จะเอาออกมาตรงเตาอุ่น ที่อยู่ในตู้เย็นตรงด้านหน้านี่จะเป็นเค้กนะเค้กนี่ก็จะมีหลายหน้าเหมือนกัน ถ้าใครจะจัดวันเกิดหรือว่าซื้อเค้กไปกินก็มาตรงนี้ได้
มันก็จะ
จะเห็นว่าตรงขวามือเนี่ยจะเป็น shelf ขนมปังเกือบทั้งหมดเลยเป็นขนมปังแถว
เป็น number one นะ one
ที่นี่เขาจะมีขนมปังหลายยี่ห้อมากนะครับ มีตั้งแต่ขนมปังธรรมดา ไปจนถึงขนมปังที่เป็นโฮลวีต คนอเมริกันเนี่ยเขานิยมกินขนมปังนะ เพราะว่าเป็นอาหารหลัก ดังนั้นเนี่ย shelf ขนมปังเขาจะเยอะมาก แล้วก็ถัดไปก็จะเป็นพวกแยมที่ทาหน้าขนมปัง ถัดมาตรงนี้ก็จะเป็นของสดนะ เป็นพวกปลาแซลมอน พวกเนื้อสัตว์ ก็มีหลากหลาย คล้ายๆบ้านเราเลยมีไก่
เนื้อสดก็
ไก่นี้ก็จะมีอกไก่
ไก่
มีทั้งเนื้อไก่เนื้อสันในสันนอกอะไรเงี้ย
ไก่ก็มีเหมือนบ้านเรานะไก่
มีหมด
ก็จะมี
มีทั้งเป็นแบบออร์แกนิก
ไก่นี่ก็จะ
อันนี้เป็นน่องไก่นะ อย่างหนึ่งกล่องเนี่ยหนึ่งถาดก็ประมาณ 12 เหรียญนะครับ เนื้อหมูก็มี เนื้อบดก็มีนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นพวกแฮมด้วยนะ ก็จะเป็นแฮม แล้วก็ตรงนี้ต้องแช่เย็นตลอด เดี๋ยวเราจะเดินไปหาไข่ไก่กันนะครับ ซึ่งไข่ไก่น่าจะอยู่ตรง ตู้ขวามือ ซึ่งเขาจะแช่ตู้เย็นไว้ ตรงนี้เขากำลังเติมไข่อยู่นะครับ
ต้อง ไข่ นี่เขากำลังเติม
แล้วก็ในตู้เย็นน่ะ
ไก่
ถัดไปก็จะเป็นพวกนม นมนี่มีเยอะมากนะ นมและโยเกิร์ตเนี่ย มีให้เราเลือกหลายแบรนด์เลย ที่นี่ขายนมถูกนะ อันนี้เป็นไข่ไก่เราจะกินประจำนะครับ เป็นไข่ไก่ที่เปลือกเขาจะเป็นสีขาว ในหนึ่งแผงเนี่ย18 ฟองนะครับ เป็น แผงเล็กนะครับ เมื่อเดินไปนิดนึงเนี่ยก็จะ เดี๋ยวจะเข้าไปในซอยนี้ ตรงนี้เขาขาย ขนมเลนะครับ ขนมเลนี่ขายดีนะในซูเปอร์มาร์เก็ตที่นี่
คุณลุง
เดี๋ยวผมจะเลี้ยวเข้าไปในซอยนี้เป็นซอยของน้ำดื่มนะ น้ำดื่มที่นี่ก็มีหลายยี่ห้อเหมือนกัน แล้วก็ทั้งซอยเนี่ยจะเป็น น้ำผลิตภัณฑ์ที่ทำจากน้ำ เป็นน้ำสี น้ำวิตามิน น้ำอะไรต่างๆ นานาเยอะมาก ก็เหมือนบ้านเรานะครับ ก็คือตลาดน้ำก็ยังดูเดือดอยู่นะ ผ่านมาตรงนี้เป็นแอลกอฮอล์ พวกไวน์ พวกเหล้า พวกเบียร์ แล้วก็โซดา แล้วก็พวกวอดก้า อะไรพวกนี้ น้ำสีนะครับ ซึ่งน้ำเป็นน้ำเมานั่นเองนะครับ ก็มีทั้งแช่ตู้เย็น แล้วก็ที่ไม่ได้แช่ตู้เย็น เดี๋ยวจะเดินลัดไปตรงด้านหน้านะครับ ไปหาผลไม้ แล้วก็พวกผักสด ของที่มาซื้อประจำนะครับ ก็จะเป็นพวกแอปเปิลแล้วก็พวกกล้วยนะครับ จะกินประจำนะครับ นี่เห็นไหมที่นี่เขาจัดผัก
แอปเปิล
นะครับ บนกระบะ เอ้ยไม่ใช่ผักสิครับ จัดพวกผลไม้กับผักอ่ะสวยนะเขาจัดคล้ายๆกับบ้านเรานะครับ ซึ่ง positioning ของห้างที่นี่คือสดใหม่ แล้วก็ ดู ดูเป็นสากลนะครับ จัดแบบไม่ได้เป็นของถูกนะครับ ตัวนี้ก็จะมีแอปเปิลแดงนะครับแอปเปิลเขียว แล้วก็มี พวกเลมอน แล้วก็มีมะนาวนะครับ ที่นี่เขาจะขายของเป็นพาวนะ เขาจะมีกิโลวางไว้ให้ด้วย นี่แตงโมนะครับ1พาวเนี่ยเท่ากับครึ่งกิโลโดยประมาณนะครับ เราจะซื้อของ 1 กิโลเราต้องหยิบมา 2 พาวนะครับ 1 พาวเท่ากับ 450 กรัมนะครับ ดังนั้นราคาที่เขาติดอยู่บนป้ายเนี่ยจะเป็นราคาต่อพาวนะครับ สัญลักษณ์ของเขาก็เป็นตัว L B boy นะครับ ตัว L กับ B boy มีมันด้วยนะครับ แล้วก็มีกล้วยอย่างกล้วยเนี่ย พาวละ 69 เซนต์อย่างหวีนึงเนี่ยประมาณ 1.7 ถึง 1.8 ดอลลาร์นะครับ นี่ก็ทุกอย่างนะครับ สับปะรด แล้วก็มะม่วงนี่เขาจะขายเป็นพาวหมดเลย อย่างตัวนี้กล้วยออร์แกนิกก็จะแพงขึ้นมานิดนึง มะม่วงเขาจะมีสีชมพูแดงๆด้วยเห็นไหมมะม่วงที่นี่จะเปรี้ยวนะครับเพื่อนๆ ตรงนี้จะเป็นพวก bell นะครับ bell ก็คือพริกหยวก ที่จับอยู่นี้ไม่แน่ใจเป็นอะไรนะ เพราะไม่เคยกิน แล้วก็เห็นมันจะมีพริกหยวกสีเขียว สีแดง สีส้ม พอมันเริ่มสุกมันจะกลายเป็นสีส้ม แล้วหลังจากสุกแล้วมันจะกลายเป็นสีแดงนะครับ อันนี้หยวก นี่เป็น Brussels sprout นะครับ ตัวนี้นิยมกินนะที่นี่มันจะคล้ายๆหัวกะหล่ำปีเล็กๆ เราไปทอดหรือไป grill ไปย่างแล้วก็มาผัดน้ำมัน แล้วก็คลุกกับเกลือเนี่ยอร่อย อันนี้เป็นมะเขือเผานะครับ นี่ไม่ใช่ <laughs> โทษทีไม่ใช่กระเนื้อเผา อันนี้เป็นมะเขือ มะเขือเป็นพันธุ์สีม่วง ที่นี่เขาเรียกว่ามะเขือนะครับ เขานิยมเอาไปแกง แล้วก็ตรงนี้เป็นผักนะครับ ผักของ คนส่วนใหญ่ที่เอาไปใช้ ไม่ใช่ตลาดไทยนะครับที่นี่ ดังนั้นผักเนี่ยจะเป็นผักฝรั่งหมดเลย ซึ่งถ้าเป็นผักของตลาดไทยเนี่ย พวกสะระแหน่ ใบโหระพา ตะไคร้เนี่ยจะอยู่อีกตลาดหนึ่งเป็นซูเปอร์มาร์เก็ตที่หนึ่งอันนี้เดี๋ยวจะพาไป แต่ว่าอันนี้มาดูของฝรั่งก่อนนี้เป็นพวกผักออร์แกนิกนะ นี่เรามาดูไอตัวหัวแดงๆเนี่ย ใครเคยดูในที่เมียฝรั่งเขามารีวิวพวก กินส้มตำกับไอตัว หัวไอ้นี่บ้าง เขาเรียกว่า radish เปล่า เขาเรียกว่า radish นะ ผมเรียก radish นะมัน ตรง shelf ตรงนี้เขาจะมีสายยางนะครับ เอาไว้ฉีดน้ำสเปรย์ให้มัน ชุ่มฉ่ำนะครับ เพื่อให้ผักมันสดตลอดเวลา จะเห็นว่าผักเขาค่อนข้างสดนะครับ แล้วก็ ขายดีนะ ผมเห็นเขามาเติมหลายรอบแล้ว ตรงนี้เป็นผักออร์แกนิกนะครับ ซึ่งมีให้เราเลือกหลายแบรนด์ มัน ที่อเมริกาเขาเรียกว่าเป็น spring mix ก็คือผักที่มัน mix หลายๆ หลาย ๆ แบบนะครับ อยู่ในนี้ อันนี้เป็น เราข้ามมาที่ ตรงนี้ต่อนะครับ เป็น shelf ผลไม้ ตรงนี้จะมีแตงโมด้วยแตงโมที่นี่ลูกใหญ่มาก ส่วนส้มเนี่ยเขาจะใส่ถุงไว้แล้วเขาจะขายยกถุงนะครับ เราเดินไปตรงแผนกของแฮม นะครับ
Let's go.
ตรงนี้เป็นแตงโมนะ แตงโมลูกใหญ่มาก ใหญ่กว่าหัวเราอีกแล้วก็ยาวด้วย
แตงโม
ก็เหมือนแตงโมบ้านเราเนี่ยแหละครับ
โคตรใหญ่ครับ
ลูกใหญ่เห็นไหมครับ เดี๋ยวจะยกมาให้ดู เป็นไงครับ โอ้โห โคตรใหญ่ ใหญ่มาก หลายหลายโลเลยครับแบบนี้ ตรงนี้เขาก็จะมีของที่เขาจัดโปรโมชั่นเป็นพวกน้ำอัดลม แล้วก็ขนม อะไรต่างๆครับ ส่วนด้านขวามือที่เป็นซอสที่เขาเอามาทำสปาเกตตี้หรือเอามาเป็น น้ำพริกอะไรอย่างเงี้ยเยอะเลย ส่วนซ้ายมือก็จะมีแฮม แฮมมีเยอะมาก มีแมกกาโรนีด้วย มี นี่นะครับ หลากหลายมากเลย เห็นไหมครับ อันนี้มันคล้ายๆกับไอตัว ขนมจีบ หรือไม่ก็เป็นพวก อะไรครับเขาเรียกว่า เป็น
ตระกูล พวกชีส
นี่ครับมันคล้ายๆขนมจีบ เห็นไหมครับ เราสามารถเอาไปนึ่งหรือไปทอดก็ได้ เป็นเกี๊ยวอะไรพวกนี้ครับเขาเรียกเกี๊ยว อยู่ในตู้แช่แข็งเยอะเลยนะครับ อาหารมีให้เลือกหลากหลายนะ อันนี้เป็นไส้กรอกนะครับ ไส้กรอกก็มีเยอะมาก ทั้งไส้กรอกและแฮม มีทั้งเนื้อไก่ เนื้อวัว เนื้อหมู เนี่ยครับ ที่นี่เขาขายดีนะ เพราะว่า เขาปิดประมาณ 4 ทุ่มนะครับ มีให้เลือกเยอะเลยนะครับ แล้วก็เขาจะมีในส่วนที่ลดราคาด้วยนะ อย่างตัวไหนที่เขาขึ้นป้าย สีเหลืองเนี่ยก็คือจะเป็นราคาสำหรับสมาชิกของซูเปอร์มาร์เก็ตแห่งนี้ เอ๊ะ เมื่อกี้เราเห็นโค้กนี่ตั้งอยู่หลายมุมเหมือนกันนะ เขาจัดโปรนะครับ เขาก็จะมาวางไว้ตรงมุมนี้ แล้วก็วางที่ shelf ปกติ อันนี้ก็จะเป็นพวก น้ำส้มนะครับ ต้องบอกว่าน้ำส้มอ่ะ น้ำส้มคั้นเนี่ย
น้ำส้ม
ที่นี่นะขวดใหญ่มาก
มี
เห็นไหมครับ
เลส
ขวดใหญ่ แล้วก็
แตงโม
จะเห็นว่ามีแต่น้ำส้มทั้งนั้นเลยนะครับ แล้วก็มีน้ำแอปเปิลน้ำ สับปะรดอะไรพวกนี้มีเยอะ ที่นี่เขาจะขายถูกนะ เมื่อเทียบกับบ้านเรา บ้านเรานี่ถือว่าน้ำผลไม้ขายแพงนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น shelf ของลดราคา ส่วนตรงบริเวณด้านซ้ายเนี่ยก็จะเป็นนมทั้งหมดเลยนะครับ ส่วนขวามือก็จะเป็นพวก snack ที่เขามาทำโปรโมชั่น นมที่นี่ก็ถูกนะ เป็นแกลลอนใหญ่นี่ยิ่งถูกเข้าไปใหญ่เลย แล้วก็มีพวกโยเกิร์ตนะครับ โยเกิร์ตนี้ก็มีหลายแบรนด์ แต่โยเกิร์ตที่นี่ราคาถือว่าสูงนะครับ ถ้าเราซื้อยกแพ็คเนี่ยมันก็จะได้ถูกหน่อย นี่ยี่ห้อนี้ที่กินประจำนะครับ
ยี่ห้อ
ก็จะเป็น ยี่ห้อขวดสีเขียวนะครับ อันนี้ก็จะมี เป็นคะรสนะ มีพวกสตรอเบอรี่นะครับ แล้วก็นี่ ข้างในตู้ก็มีเยอะเลย มีหลายแบบให้เลือกนะครับ เห็นไหมครับ จะเห็นว่าตรงนี้คนมาเดินตลอดเวลา เพราะว่าที่นี่เขาจะอยู่ในชุมชน แล้วก็เป็นจุดศูนย์กลาง ของ คนที่อยู่อาศัยอยู่ใน ไทยทาวน์นะครับ ตัวนี้ก็เป็น shelf ของกาแฟแล้วก็ น้ำเปล่านะครับน้ำเปล่า เดินไปสักครู่หนึ่งนะครับก็ไปดูว่าเขามีอะไรบ้างโหน้ำเยอะมากนะครับที่นี่มีน้ำยี่ห้อเนสเล่นะครับแล้วก็เป็น น้ำแร่นะที่เป็น local brand นี่แล้วก็เป็นน้ำสีนะน้ำสีนี้เป็นพวกน้ำผลไม้ที่เขาไปทำ fruition นะครับก็ไปทำน้ำที่เป็นน้ำชงหรือน้ำขายพวกนี้ก็จะอยู่ในนี้ เมื่อเดินออกมาตรงนี้ก็จะเป็นแถวเคาน์เตอร์คิดเงิน
เดี๋ยวเราไป ที่ self
นี่จะเป็นเคาน์เตอร์คิดเงินก็มีคนรอคิวค่อนข้างเยอะ แต่ถ้าเราไม่อยากรอคิวเราก็ไป ช่องบริการตนเองเราสามารถจ่ายเงินได้เลย
Self-serve เวียดนาม
ไม่ต้องผ่านแคชเชียร์ ตรงนี้เราไปดูไอศครีมกันนิดนึงนะครับ
พวกอาหารแช่แข็ง
ตรงนี้จะเป็น shelf ไอศครีมไอศครีมนี่มีเยอะมากมา
ครีม
แล้วก็เป็นของแช่แข็งของที่เราสามารถซื้อไปเป็นกล่องแล้วก็เราเอาไปปรุงสุกเองนะครับตรงนี้เดี๋ยวเดินไปดูอีกแป๊บหนึ่ง
ต่างๆ
วันว่างๆก็จะเดินมาดูนะครับว่าเขามีอะไรบ้าง
Zero Sugar
อย่างไอ้น้ำยี่ห้อนี้ขายดีมากนะขายอยู่ทุกที่เลย
เขาก็จะเป็นแพ็ค
มันจะมีตัว G เป็นสัญลักษณ์นะมันเป็นเหมือนน้ำ
ให้เรา ก็ซื้อเป็นแพ็คก็จะ
ให้พลังงาน
2 4 6 8 2 12 ตก
แต่ 0แคลอรี่อ่ะมันเหมือน เขาเรียกอะไรอ่ะบ้านเราอ่ะ for sport อ่ะ พวกเกเตเรดปะ ใช่Zero Sugar เป็นพวกสปอนเซอร์โอเคมันคือสปอนเซอร์นะครับขายดีมากอันนี้เป็นแผ่นทาโก้นะใครเคยกินบ้าง
เป็น อาหาร
ไม่ใช่แผ่นโรตีนะมันจะเป็นแผ่นนุ่มๆทำจากแป้งสาลี
อันนี้น่าจะเป็นแผ่นนะครับ ซึ่งเราก็ต้อง
แล้วก็เขาจะเอาไปห่อกับพวกเนื้อพวกผัก
ปิ้ง
มันจะเป็นเหมือน roll อะ roll ก็คือเป็นอาหารทาโก้ใครเคยกินบ้าง
ดัมปิ้งก็ไม่
แผ่นเมื่อกี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูข้างในกันบ้างว่าอันนี้คืออะไรโอ้อันนี้ขายดีมาก dumpling นะครับ
นี่เป็นอาหารว่าง
dumpling ก็คือพวกเกี๊ยวซ่านึกออกไหม
ถูกนะเนี่ย
อันนี้เราสามารถเอาไปทอดโยนใส่กับน้ำเดือดๆนะครับหรือเราจะไปนึ่งก็ได้
พวกดัมปิ้ง กิมจิ
นี่ขายดีนะเพราะว่าเป็น dessert หรือไม่ก็เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็น
พวก
appetizer คือก่อนที่เราจะกินอาหารมื้อหลักอ่ะ เขาก็จะออเดอร์ตัวนี้มานั่งกินเพื่อเรียกน้ำย่อยก่อน
อันนี้ก็ดัมปิ้งนะครับ
หรือเป็นของว่างนั่นเองนะครับ ซึ่งสำหรับคนที่เขาไม่ได้ปรุงเองก็มาซื้อจากตรงนี้ไปทำได้เลยนะ
ปิ้ง ก็จะปิ้ง ของ CJ
มีให้เลือกหลากหลายตั้งแต่เป็นวีแกนก็คือเพื่อสุขภาพ แล้วก็สามารถเลือกไส้มันได้ด้วยนะไส้ไก่ไส้ผัก
ของ น่าจะเป็นของ
อะไรเงี้ยทำได้ อันนี้เป็นอาหารที่
เกาหลี
สำเร็จรูปนะครับเขาจะ
ชิคาโก
ทำมาเสร็จเรียบร้อยแล้วเราแค่เอาไปอุ่นนะมันก็เหมือนอาหารของ S&P อ่ะ เราสามารถเลือกได้เป็นแกงเขียวหวานข้าวผัด
อันนี้เป็น
ก็ประมาณ 2.5 เหรียญเท่านั้นเอง
อกไก่
ไม่เยอะประมาณมื้อละ100นะครับ นี่เป็นไก่ทอดนะครับ
ตัวชิคเก้นอันนี้เป็นไก่
เห็นไหมมันเขียนว่า chicken
ก็ต้องเอาไปทอด
นะครับ chicken ก็คือเหมือนพวกไก่วิง นะอะไรพวกเนี้ย
พวกไก่ KFC ทอด
เป็นเนื้อไก่บดเป็นก้อนๆแล้วก็ไปทอด
อันนี้จะไม่ใช่ อันนี้จะเป็นปลา
เห็นไหมครับ crunchy
อันนี้เป็นเนื้อปลา ถ้าสแครปตัวนี้จะมาจาก
เป็นพวกไก่ป๊อปไหมครับเขาเรียกว่าไก่ป๊อปแต่ว่ามันจะเป็นชิ้นใหญ่ ก็มาดูว่ามัน made
Proof of purchase
from ประเทศอะไรนะครับ ก็บางทีก็เป็นของอเมริกา บางทีก็เป็นของเม็กซิโก
ของอเมริกา
หรือเป็นของแคนาดาอะไรครับ ก็เป็นสินค้านำเข้า นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันข้างหน้าว่ามีอะไรอีก
อันนี้น่าจะเป็น
ตรงนี้เป็นตู้ของอะไร ตรงนี้ก็เหมือนกันนะครับ
ปลา นะครับ 10 ชิ้น
ตรงนี้ก็เป็นพวกปลา
อันนี้เราสามารถใส่
คล้ายๆกับเป็นปลานะเห็นไหมครับ
ซอส
เขาเขียนว่า whole fish เห็นไหมครับ 100% คือทำจากปลาไม่มีส่วนผสมอันอื่นเลย
ใส่
เห็นไหมครับ
ปลา
ใครอยากกินปลาทอด แล้วมันเอาไปใส่กับเบอร์เกอร์อันนี้ก็ลงตัว นี่เราไปทอดเกรียมๆใช่ไหมครับแล้วเราก็ไปใส่เบอร์เกอร์ตามรูปอะ
ของชิคาโก้นะครับส่วนใหญ่จะเป็นของชิคาโก้ 10 ชิ้น
แล้วก็ใส่ซอสเผ็ด
อันนี้เราใส่ขนมปังได้
ซอสอะไรไปเงี้ยคืออร่อยเหมือนกัน อันนี้คือถ้าเราไปซื้อเขาแพงนะครับ ถ้าเราไปซื้อเบอร์เกอร์สำเร็จรูป แต่ถ้าเราไปทำกินอย่างเงี้ยก็ประหยัด แล้วก็คุ้มค่าด้วย ห่อหนึ่งก็ได้ประมาณ10ออเดอร์นะครับ นี่เราก็ซื้อปลาไปดีกว่า แต่ว่าเวลาเราทอดเนี่ยเราต้องทอดกับน้ำมันเยอะๆนะน้ำมันที่แบบเต็มกระทะเลย
เพิ่มในการซื้ออาหาร
น้ำมันเป็นเตาทอดโดยเฉพาะ
เล นี่เล
นี่เป็นเล เดี๋ยวเราซื้อเลไปกินกันดีกว่า เลนี่เป็นรสอะไรนะครับ
เซน
แซนด์วิช นี่ครับ
เป็น
เลรสแซนด์วิช วันนี้ซื้อของหลายอย่างนะครับ เพราะว่ามีแต่ของน่ากินทั้งนั้นเลย กลับมาแล้วก็มาเดินวนตรงนี้อีกรอบนึงนะครับ เจออะไรครับ เจอ Beyond Meat เป็นเนื้อนะครับเนื้ออบแห้งนะครับ
นี่เป็นเนื้ออบแห้งนะทุกคน เนื้ออบแห้ง
เนื้อที่เขาปรุงพร้อมทานได้เลย เป็น stick ที่นี่เขาเรียกเป็นเนื้อ
ก็จะมีพวก
stick เป็นแท่งนะครับ
อันนี้ก็เนื้อรสเผ็ด
เนื้อแดดเดียวอะครับ ที่นี่เขานิยมขายนะ ในเซเว่นผมเห็นก็มี
เป็นพวก
แล้วก็อันนี้เป็นพวก
อะไรประมาณนี้
ปรุงรส หลังจากนั้นเดี๋ยวเดินไปดู
อันนี้ขนม ที่
อันนี้เป็นขนม
มาขายนะ
เขาเรียกขนมอะไรเพื่อนๆมินิอะไรสักอย่างอ่ะ มันจะเป็น
โอ้
ขนมฟู
แคลอรี่สูงครับ
เป็นรูปแบบ รูปเป็นก้อนๆอ่ะ เรียกไม่ถูกแต่ว่า เขานิยมมาไปกินกับกาแฟนะครับ ตรงนี้จะเป็น
จะมี
อะไรเอ่ย
คน
ดูก่อน
อัน
ไก่วิงนะครับเป็นไก่วิง
น่องไก่ชิคเก้นฟาร์ม
ก็คือน่องไก่ทอดนะครับ
น่องไก่
ปีกไก่บนนะครับปีกไก่บนเอาไปทอดได้
เอาไปทอด
แต่นี่เขาปรุงรสมาแล้วนะครับ ก็ ถ้าเราไปทอดก็กินได้เลย ก็สำเร็จรูป แต่ของพวกนี้เราเอาไปอบก็ได้นะ เป็นเครื่องอบลมร้อนก็จะไม่อ้วน
มีกุ้งด้วยนะแล้วก็มีกุ้ง
นะครับอันนี้เป็นตู้แช่แข็งนี่
อันนี้ก็จะเป็น
มาสำรวจหมดนะครับ เพราะว่า
โอ้กุ้งตัวใหญ่
อยู่แถวนี้ต้องรู้ว่ามีอะไรให้เรากินว่านี่เป็นเนื้อกุ้งนะ โอ้ยกุ้
กุ้งตัวใหญ่
งแบบเนื้อเน้นๆเลยนะครับ กุ้งนี้เราไปทำอะไรได้บ้าง
อืม
โอ้ไม่อยากจินตนาการเลยไปทำต้มยำกุ้งนะครับ หรือเอาไปทำพวก สุกี้ทะเลก็ได้ แล้วก็มาตรงนี้
คุณลุงเขาก็จะมาพอดี
เป็นอะไรนะครับ เดี๋ยวพาไปดูกัน
มีผัก
ถือว่าเขาสต็อกอาหารเยอะมากนะ สต็อกอาหารแบบ คือเป็นครัวของเมืองได้เลยอ่ะ ตรงนี้เป็นผักนะครับ
ผักรวมก็ ผักรวม
เป็นผักนี่จะอ่านให้ฟังนะครับ
ผักแล้วก็ vegetable มีนะ
เป็น ผักรวมนะครับเป็นผักรวม
อันนี้ก็มี
แล้วก็อันนี้เป็นบรอกโคลีนะครับ
เยอะแยะ
บรอกโคลีก็เราไปลวกก็กินได้เลย
ก็สามารถเอาผัดได้ก็
นะครับ สำหรับคนชอบ
ข้าวโพดก็มีนะ
ดูแลสุขภาพ อันนี้เป็นอะไร
ข้าวโพดทุกคนใหญ่
เป็นข้าวโพดสีเหลืองนะครับ เป็นข้าวโพดสีทอง
ข้อ
เราซื้อผักไปแล้ว1อันนะครับ เป็นบรอกโคลีเดี๋ยวเอาไว้ไป เผื่อทำผัดผักกินกับข้าวนะครับ
ผัดได้
มาถึงตอนนี้แล้วก็เป็นยังไงบ้างครับสำหรับภาพบรรยากาศในการช้อปปิ้งที่
อันนี้ถ้าเราชอบกินแบบ
ซูเปอร์มาร์เก็ตในอเมริกา
นี้ก็มี
สำหรับคลิปหน้านั้นจะพาไปช้อปปิ้งที่ไหนก็ต้องรอติดตามชมกันใน episode หน้าสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายบ๊ายบาย